มาเริ่มกันเลย สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดตอุปกรณ์ตัวหนึ่งให้กับรถตู้อมยิ้มทูแคมป์ของผมนะ เนื่องจาก ที่ผ่านมาใช้งานมาประมาณสัก หนึ่งปีละ ได้รถตู้คันนี้มาก็ จากที่คลิปก่อนๆนะที่มีทำแอร์แอร์ที่มันเป็นแอร์ของรถแล้วก็ ทำเครื่องทำ อะไรไปไปบ้างแล้วตกแต่งไปแล้ว เอ่อแต่มีอันนึงไปไป เที่ยวแล้วก็อยากได้ ความเย็นสบายหน่อย ก็เลยเลือกที่จะเอา แอร์ตัวเคลื่อนที่มาใช้ก่อนตัวแรกนะครับ แอร์เคลื่อนที่ก็ดีนะก็ใช้งานได้ดีเสียงดังไปหน่อยนะครับเพราะว่ามันมี speed เดียวน่าจะเป็น หกพัน นะครับตัวนั้น หกพัน บี ที ยู ลมแรงดีเสียงดังโอ้โหสนั่นหวั่นไหวเหมือนกันแต่ใช้งานได้ครับหนาวเอาเรื่องเลยแหละแล้วก็ตัดต่อตัดต่อปกติดีนะครับแต่ว่ามันกินไฟไปหน่อย ตัวนี้ก็เลยต้องไปในที่ที่เขามี มี มีไฟฟ้า support เราอะ ก็คือหรือไปบ้านไปต่างจังหวัดอย่างเงี้ยต้องมีที่เสียบปลั๊กแน่นอนมันถึงจะผ่านได้อะนะ ถัดจากนั้นมาไอ้ตัวนี้มันก็ ไม่ไหวนะเนื่องจากว่าพอทำเคาน์เตอร์ทำ เคาน์เตอร์ตรงเนี้ย พอมีเคาน์เตอร์แล้วมันก็จะวางแอร์เคลื่อนที่ตัวนั้นไม่ได้ละ ก็เลย อ่าโอเคถ้างั้นเดี๋ยวซื้อแอร์ตัวเล็กมาละกันตัวหนึ่งเป็นเป็นตัวที่สองนะเอามาวางบนเคาน์เตอร์เนี่ยตรงตรงหมวกอะมาวางตรงเคาน์เตอร์ ให้ให้มันสาดไปที่ที่นอนที่อยู่ด้านหลังด้าน ด้านท้ายรถนะ แล้วก็เอาช่องร้อนช่องร้อนกระดูดอากาศระบายคอยร้อนเขาอะจากนอกหน้าต่างแล้วดูดเข้ามาแล้วก็เป่าออกไปตรงช่องนั้นพอดีไม่ต้องมาเจาะท่อออกทางทางประตูคนขับแล้ว ก็ ผลการใช้งานก็ดีครับเอาเอาเป็นว่าใช้ได้ แต่ว่าก็จะเกิดปัญหาเดียวกันกับไอ้ตัวเคลื่อนที่ตัวแรกก็คือมันทำงานหนัก เพราะว่ามันเป็นแอร์ตัวเล็กประมาณ สองพันสี่ร้อย บี ที ยู นะ เอ่อเราเอามาใช้ได้จริงแต่ว่าตัวห้องโดยสารมันใหญ่เกินไปแล้วก็คนนอนสามคนความร้อนในตัวมันเยอะขึ้นนะ มันก็อาจจะ สร้างอุณหภูมิให้ไม่ไหวมันก็ไม่ยอมไม่ยอมตัด พอไม่ยอมตัดก็ใช้เท่ากับว่ามันใช้งานตั้งแต่เสียบปลั๊กจนถอดปลั๊กเลย เอ่อใช้เปิดเมื่อไหร่ก็ทำงานคอมเพรสเซอร์ไม่ยอมตัดเลย ก็ทีนี้มันก็กลายเป็นกินไฟไปไอ้เรื่องแบตเตอรี่ ที่มีอยู่ในรถสำหรับจะใช้กับมันก็คงไม่ไหวน่าจะได้แค่หกหรือห้าชั่วโมงเท่านั้น ก็น่าจะหมด แบตเตอรี่ของผมเป็น เอ่อ เอ็น เอ็ม ซี เอ่อหก เซลล์นะเอ๊ะ หกเซลล์หกเซลล์นะเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบแอมป์สองลูกขนานกันทั้งหมดสามชุดก็จะเป็น สิบสองจุดหก โวลต์ ได้แอมมาก็คือสองร้อยแปดสิบแอมป์ สองร้อยแปดสิบแอมป์ไฟสิบหก เอ่อ สิบสองจุดหก โวลต์ก็ได้ประมาณสัก สามจุดห้า กิโลวัตต์ฮาว ก็พอใช้งานได้ถ้าเทียบ ถ้าเทียบไปแล้วมันควรจะใช้งานได้ เอ่อเหมือนกับที่เขาเอาแปลงเอาแปลงอินเวอร์เตอร์เอ่อแอร์อินเวอร์เตอร์มาแปลงใส่รถกันนะ มันก็ควรจะได้ทะลุเช้าใช่ไหมแต่เอาเป็นว่าไอแอร์สองพันสี่อ่ะ มันกินก็หมดเหมือนกันนะกินดับเลยไม่กล้าทำให้ไอตัวแบตเตอรี่มันตัดเหมือนกัน ก็เลิกใช้ไป ก็ตัดสินใจใหม่มาอัปเดตกันปลายปีเลย ช่วงเอ่อสิบสอง สิบสองปีหกสามที่ผ่านมาเนี่ยก็ช่วงก่อนปลายปีนี้นะ ก็เลยตัดสินใจซื้อตัวหนึ่งดูมานานแล้วล่ะพอดีดูรีวิวจาก หลายๆคนที่ติด แอร์ ดี ซี นะ แอร์ ดี ซี สิบสอง โวลต์ ในหัวรถเก๋ง หัวรถเก๋งรถบรรทุก บ้างอันนั้นจากต่างประเทศก่อนนะแล้วก็จะมาติด แอร์ ดี ซี สำหรับ รถตู้ เป็น camper van เหมือนกันก็เลยลองมาดูแล้วเอ้ยเราก็น่าจะติดได้ลองมาวัดขนาดวัด พื้นที่ว่างใต้ท้องรถนะ มี มีเหมือนกันตอนแรกมีสอง สอง สองแบบที่จะเลือกก็คือเลือกตัวเป็นแยกคอมแยกคอยล์ร้อนออกไป แล้วก็คอยล์เย็นแยกออกไป ตัดสินใจใหม่ทีหนึ่งพอดีไปเจอ เป็นแบบ complete set นะ ตัว คอมเพรสเซอร์ แผงคอยล์ร้อน พัดลมดูดอากาศอยู่ในแผงเดียวเลยเป็นแบบประมาณเนี้ยห้าสิบเซน ห้าสิบหกสิบเซนเนี่ยแหละแล้วก็บางอยู่ประมาณสักสิบ ห้ายี่สิบเซนเหมือนกัน อ่ะทีนี้เราก็ลงไปดูใต้ท้องรถเรามีที่ซ่อนนะ ก็เลยเอาแบบนี้ดีกว่าก็คือมันหลบไปใต้ท้องรถเลยแล้วก็ลมก็ ก็ ระบายอยู่ใต้ท้องรถนะครับไม่ต้องไป turn บนหลังคาด้วย แล้วก็ไม่ต้องไปเดินสายวุ่นวายพอดีมันมาครบเซตเลยนะ แล้วก็ในชุดของเขาก็จะมี เซตคอยล์ร้อนหนึ่งเซตแล้วก็คอยล์เย็นหนึ่งเซต ที่ให้มาก็จะมีสายน้ำยา นะครับสายน้ำยายาวประมาณสักห้าเมตรเหมือนกันสายไฟก็ห้าเมตร แต่สายไฟนี่พอดีเลยนะก็คือขนาดเขา ย้ำหัวย้ำท้ายมีเข้าปอกสายเสย ป้องกันการบาดมาเรียบร้อยแล้วเพราะว่าแอมมันสูงนะ เขา request ไว้ว่า ไอแอร์ตัวเนี้ยต้องใช้กับแบตเตอรี่อย่างน้อยสักหนึ่งร้อยแอมป์แต่พอดีเรามีมากกว่านั้นก็ไม่เป็นไร บี เอ็ม เอส เราก็จ่ายได้ แล้วก็ต่อตรงเข้าเข้าแบตเตอรี่เลยนะไม่ผ่านไม่ผ่านตัวเบรกกงเบรกเกอร์เลยก็คือเรา service เอง ไม่ต้องปิดเบรกเกอร์ทำ นะครับ ทีนี้ในสายเขาจะมีฟิวส์มาให้เป็นฟิวส์ร้อยแอมป์สมมติว่ามันลากไปใต้ท้องรถแล้วมันเกิดช็อตฟิวส์ก็จะขาดอันนี้ก็สบายใจไปได้เปาะหนึ่งก็คือเราก็เลยต่อตรงเข้าแบตเตอรี่ไปเลย ทีนี้ ไอ้การเดินนะมันไม่ยุ่งยากก็คือเจาะตัวรถนิดนึงเจาะตรง ตรงนี้มันเป็นทางเข้าอะนะจะอยู่มุมด้านเนี้ย ด้านที่ประตูสไลด์ไปอะ แต่ด้านใน เจาะเอาท่อขึ้นรูประมาณสัก ยี่สิบ เอ่อสาม สามเซนคูณ สามคูณห้าประมาณสามคูณห้าก็คือเขาจะมีสายสายอ่อนเส้นหนึ่ง สายอ่อนสองเส้นนะครับเป็นสายน้ำยาแอร์สายไปสายกลับสองเส้นแล้วก็สาย control เส้นหนึ่งแล้วก็สายทิ้งน้ำเส้นหนึ่ง ก็ขึ้นได้รูนี้แล้วก็มีเทปพันท่อมาให้ด้วยเรียบร้อยเลย ก็คือเดินจาก ตัวคอยล์เย็นวิ่งลงใต้ท้องรถแล้วก็เข้าแผงไปเลยนะครับและส่วนที่เหลือก็พันพันพันเหนือแผงนั่นแหละ ส่วนสายไฟก็จะวิ่งอ้อมอ้อมใต้ท้องรถไปขึ้นหัวเก๋งแล้วก็อ้อมไปหาฝั่งคนขับแบตเตอรี่ ก็อันนี้ติดตั้งไม่ยากแค่ ไอชุดเขาเนี่ยเขามี เขามีคำแนะนำมานะว่าให้ถอด เอ่อไม่ใช่ให้ถอดให้ทิ้งน้ำยาเดิมที่มากับ กับตัวคอมเพรสเซอร์เขาออกแล้วก็เติมน้ำยา หนึ่งสามสี่ เอ บ้านเราที่ที่คุณภาพดีกว่าเข้าไป เราก็ไม่รู้ว่าไอ้น้ำยา ของเรามันดีกว่าขนาดไหนแล้วก็ตัวของเขาว่ามันแย่กว่าเราขนาดไหนคำแนะนำมาอย่างไงก็ทำอย่างนั้นครับ เครื่องมือมีอุปกรณ์มี เอ่อ ถ่ายน้ำยาทิ้งเติมน้ำมันคอมเพิ่มนิดนึงแล้วก็ผมเติมน้ำมันคอมเบอร์แปดไปเลยนะผมไม่แน่ใจมันเป็นเบอร์อะไรของเดิมแต่มันจะเบอร์แปดหนึ่งสามสี่เหมือนกันก็เลยคิดว่ามันน่าจะโอเคอะเติมไปประมาณสักเอ่อหกสิบเจ็ดสิบซีซีเนี่ยแหละไม่ได้เติมเยอะ เพราะว่าน้ำยาตอนปล่อยมันไม่ได้พุ่งออกมามาก ก็ชดเชยในในระหว่างที่มันเดินเข้ามาในสายแค่นั้นเอง เอ่อปล่อยน้ำยาออกแวคคัมระบบแล้ว ทีนี้เราก็มาเติมน้ำยา เติมน้ำยาก็คือแรงดัน เอ่อฝั่งโลเนี่ยเขาแนะนำไว้ที่ห้าสิบไม่เกินห้าสิบนะตอนตอนที่มันไม่ปั๊ม เอ่อแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งฝั่งไฮ ฝั่งไฮก็ไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบทีนี้เราเติมน้ำยาแล้วก็ไล่ไปตามที่เขาแนะนำมาเลยทดสอบดู เฮ้ยดีเว้ย ใช้ได้ เย็นเจี๊ยบเลย แล้วก็กินไฟไม่มโหฬารแบบที่ ที่เราเราใช้กับตอน แอร์ตัว สองพันสี่ กับไอตัวแอร์ที่เป็นเคลื่อนที่ หกพัน ตัวนั้นกินไฟแบบดูเดือด วูบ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 เลย เอ่อตัวนี้มันจะทำงานคล้ายๆกับ อินเวอร์เตอร์นะค่อยๆ ขยับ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  มีสักประมาณสี่หรือห้าระดับเนี่ยแหละถ้าดูนะจะเริ่มจากสิบแอมป์สิบห้า ยี่สิบห้า สามสิบ กว่าๆแล้วก็ห้าสิบประมาณเนี้ย เขาจะขยับคอมเพรสเซอร์เพิ่ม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 กินไฟเพิ่มไปเรื่อยๆแล้วก็ไปหยุดอยู่ที่ ไฟเต็มนะเอาไฟเต็มที่ สิบสองจุดห้าจุดหก เนี่ย จะกินไฟอยู่ที่ห้าสิบสองแอมป์ห้าสิบสามแอมป์ อยู่ราวๆนี้แต่พอแรงดันเราตกกระแสก็จะสูงขึ้นอีกหน่อยหนึ่ง อันนี้เขามี เอ่อเขามีฟังก์ชันการทำงานมาทั้งหมด สี่ ฟังก์ชัน ครับ ฟังก์ชันแรกก็คือเป่าลมอย่างเดียว ก็คือเหมือนกับเปิด เอ่อ blower อย่างเดียวในในตู้เย็นนะนะ ตู้ คอยล์เย็น ส่วนอันที่สอง step ที่สองเลยก็คือตัว fix speed อันนี้เราเลือกอุณหภูมิได้ เลือก ความเร็วลมได้ ก็จะ fix อยู่แค่นั้น ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะ ส่วนอันที่สามก็จะเป็น automatic นะครับ เป็น automatic ตัวนี้ก็เขาจะปรับแรงลมสวิงให้ด้วย สวิงแรงลมให้ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นลงลงให้ อากาศอุณหภูมิในห้องมันสม่ำเสมอ เอ่อแล้วอันที่สี่ก็จะเป็น Eco อ่า Eco Eco น่าจะเป็น Eco นะ ระบบประหยัด เนื่องจากว่าการทำงานตัวนี้ มันจะทำงานอยู่ประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ของ maximum เอ่อ power ที่กินกระแสอยู่ก็คือปกติมัน ห้าสิบ ใช่ไหมมันจะกินอยู่ประมาณสัก สามสิบ ก็ประมาณประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ของสองของสูงสุดเขาอะนะ ก็กินอยู่ประมาณสัก สามสิบกว่าแอมป์อ่าเฉียดเฉียดสี่สิบแอมป์ก็มีบางช่วงนะ เอ่อแล้วก็ตัวสุดท้ายก็เป็นเทอร์โบ เทอร์โบ เทอร์โบที่ไว้เร่ง speed พรวดพรวดไปเลยแบบ เอาแบบขึ้นรถมาเร่งถ่ายเทอากาศก่อน แต่ว่าโดยการใช้ เอ่อ แอร์เคลื่อนไม่ใช่แอร์เคลื่อนที่ แอร์ติดรถยนต์ในรถแคมป์อ่ะ มันคือจะเปิดอีกทีตอนที่อากาศมันไม่ร้อนจัดละ เอ่อหรือว่าเปิดตอนเราจะเป็นลม <laughs> ขึ้นมาเลย เอ่อกำลังลงของเสร็จเรียบร้อยจะเป็นลมขึ้นมาเปิดแอร์ก่อนก็ได้ ไม่ต้องติดเครื่องครับใช้แบตเตอรี่ไปเลย แต่ทีนี้มันก็จะกินแบตเตอรี่เรา เอ่อทีนี้ มันดียังไง มันดีตรงที่ เอ่อมัน เหลือพื้นที่ให้เราอีก สมมุติว่าเราเอา เอาคอมเพรสเซอร์ เอ้ยไม่ใช่อะไรนะ เอาแอร์เคลื่อนที่ตัวใหญ่อะมาตั้ง มันก็จะกินพื้นที่ เพราะมันต้องเจาะช่องระบายต่อทงต่อท่อ มันก็ดูไม่เรียบร้อย ไม่โล่งอะนะ แล้วก็ถ้าเป็นแอร์ตัวเล็ก ไอตัว สองพันสี่ ก็ต้องเจาะหน้าต่าง เจาะหน้าต่าง เปิดหน้าต่างแง้มๆไว้หน่อยนึงมีรูอากาศให้ถ่ายเท เข้าเทออก เทเข้าเทออกเนี้ย มันก็เหมือนกับเราไม่ได้ล็อกรถ อ่าทีนี้ พอมาเป็นตัวนี้เราสามารถปิด กระจกได้ทุกบานเลยนะ ปิดกระจกล็อกประตูได้หมด แล้วก็มีระบบดูดอากาศของเราก็คือระบายอากาศ ไปหน้ารถแล้วก็ดูดออก ก็คือให้อากาศมันถ่ายเท มันก็ดูปลอดภัยขึ้นเลยอันนี้อันนี้ก็ดีขึ้นดีขึ้นจากเดิมนะ เดี๋ยวเข้ามาดูกัน อุปกรณ์หน่อย เหลามายาวมากเลยแหลมเปี้ยวเลยเดี๋ยวมาดูอุปกรณ์หน่อยว่ามันมีอะไรบ้าง ที่เขาให้มานะ ในชุดเขาที่ติดตั้งเสร็จแล้วนะติดตั้งยังไงติดตั้งตรงไหนนะครับว่ามันจะเหมาะกับ รถของท่านหรือเปล่าบางคนก็ทำเฟอร์นิเจอร์แบบ built-in ไปแล้วบางคนก็ยังไม่ได้ทำลองหาตำแหน่งดูว่ามันติดแล้วมันไม่เกะกะของผมเลือกตำแหน่งนี้นะเดี๋ยวเข้าไปดูกัน อ่าทีนี้ของผมเลือกตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งที่ ขึ้นมาจากประตูรถ ครับ บานเปิดมาปุ๊บก็จะมาเจอตัวเนี้ยฝั่งเนี้ยมันจะว่าง เนื่องจากว่าพอมองเข้าไปข้างในก็คือ ทางเนี้ยมันจะไม่เกะกะอะไรพอมองไปข้างนอกก็ดูโล่งด้วยข้างในเหมือนไม่มีอะไรเลยเพราะมันมาซ่อนอยู่ฝั่งนี้ ครับ มันก็จะเหมาะเหมาะนิดนึงก็คือมัน มันไม่หนามากอะ ตรงเนี้ย มัน มันนิดเดียวเองนะประมาณแค่นี้เอง สองฝ่ามือ เอ่อไม่ไม่ได้ยื่นออกมามากก็พอๆกับ แอร์บ้านบางตัวที่รุ่นรุ่นที่มาบางๆอะนะก็ไม่ได้ยื่นออกมามาก ความยาวของเขาก็ประมาณสักห้าสิบเซนได้ ห้าสิบหกสิบเซน อุปกรณ์ติดตั้งเขาจะมาทั้งเซตนี้เลยนะ ก็คือข้อต่อน้ำยาอันนี้วาล์ว expansion valve นะแล้วก็ท่อน้ำยาอ่อน ท่อน้ำยาอ่อนมี high low นะครับแล้วก็มีท่อทิ้งน้ำพอพันเสร็จเรียบร้อยก็กลมดิกเลยแบบนี้ก็คือท่อน้ำยา ทุกอย่างก็ขึ้นรูเดียวกันเนี่ยแหละ ในเซตเขาจะมีไม้มาให้ด้วยนะไม้ชิ้นเนี้ย ไม้ชิ้นนี้เอามาติดกับผนังก่อนเผื่อโครงสร้างเราที่มัน เอ่อมีจุดยึดจุดบนจุดเดียวนะมันจะแกว่งไม่แข็งแรงเขาเลยให้เรายึดข้างบนให้แข็งแรงแล้วก็เอาตัว ตู้เย็นเขาคอยเย็นเขามายึดกับไม้ทีหนึ่ง มันจะได้ไม่โยกครับ ทีนี้ของผมก็ ด้านหลังมันเป็นแผ่นพลาสติกพาร์ทวูดนะ มันก็ยึดได้เลยก็คือเจาะมีสกงสกรูยึดเข้าไปได้เลยครับแล้วก็ทิ้งสายลงข้างล่างทิ้งน้ำลงรูเดียวกันเลยนะคือลงตรงเลยก็ทิ้งใต้ท้องรถตรงนี้แหละ เอ่อแอร์จะอยู่ประมาณ กลางรถพอดี ครับกลางรถพอดี ประมาณเนี้ย ก็คือไม่ได้เป่าที่หัวนะครับมันก็จะไม่ไม่ทำให้เรารู้สึก โอ้โหเย็นหัวอะไรเงี้ย ก็ มีระบบสวิง เอ่อ ที่มันเป็นสวิงขึ้นลงนะครับส่วนซ้ายขวานี่จะเป็น fix นะ แล้วก็ตัวคอมเพรสเซอร์จะอยู่ด้านล่างเดี๋ยวลงไปมุดดูใต้ท้องรถกัน ใต้ท้องรถนะ อ่าอันนี้มาดูใต้ท้องรถนะ อันนี้คือคอยล์ร้อน แล้วก็ คอมเพรสเซอร์ นะครับอยู่ตรงนี้เลย ทั้งเซตนะครับอยู่ใต้ท้องรถเลย ก็ถ้าดูแนวนี้ก็น่าจะ เห็นอยู่นะว่าติดยังไง นะครับอยู่ระดับเดียวกันเลย ระดับเดียวกับตัว ท้องรถเลย นะครับ เห็นไหมว่าตัวพัดลมอ่ะมันไม่ได้ต่ำลงไปกว่าเพลา เพลาท้าย แล้วก็ตัวชุดเกียร์ชุดเกียร์ผมจะต่ำกว่าอีกนะ ก็คือตัวนี้เขามี มีปลั๊กไฟเส้นนี้มาด้วย สีน้ำตาลไม่รู้จะเห็นไหมนะ เส้นใหญ่เลย ดูยากนะใต้ท้องรถมันเตี้ยและแสงฝั่งโน้นมันเข้าด้วย ก็ ชุดนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยนะ ยึด สี่จุดสี่มุม เข้าที่คานท้องรถ จุดไหนก็ได้เลือกโยงมาเลยว่าจะยึดจากตรงนู้นมาโยงใส่ตัวนี้ ให้มันหิ้วตัวนี้ไว้ได้น้ำหนักไม่เยอะน้ำหนักไม่ไม่สูงมาก แล้วก็ตัวหัวเติมน้ำยาก็อยู่ตรงนี้ตรงที่ท้ายคอมนี่แหละ ตรงตรงที่ต่อสายเข้าไปอะ เติมน้ำยาง่ายแว็กง่ายครับตัวนี้ทำเองได้ถ้าใครมีเครื่องมือนะ เดี๋ยวไปดูการทำงานข้างบนกัน อ่ะทีนี้กลับมาข้างบนอีกทีหนึ่ง อันนี้เป็น เป็นรีโมทที่เขาให้มานะครับเป็นรีโมทที่ควบคุม เอ่อได้เหมือนกับแอร์บ้านเลย ก็สามารถ ปิดเปิดไฟนะครับอันบนสุด อันนี้ ปิดเปิดไฟหน้าจอ แอล อี ดี เนี่ย นะครับก็ไม่ให้มันมีแสงนะครับ แล้วก็มีเลือกโหมดอยู่ตรงกลาง temp เลื่อนขึ้นเลื่อนลงแล้วก็ speed พัดลมซ้ายขวา ส่วนอันล่างก็เป็นอะไรไม่รู้ผมยังไม่ได้ test นะ แล้วก็จะมีอันนึงก็จะเป็นตัวสวิงเลือกว่าจะสวิงระดับไหนล็อกเลยนะลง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 มาจากตรงไหนปึ๊บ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 ได้ก็ล็อกเลย หรือว่าจะปล่อยให้มันสวิงขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงก็ได้นะครับ แล้วก็ไอ้โหมด storm กับ sleep นี่ผมก็ยังไม่ได้ลองเหมือนกันนะแต่ test มาแล้วใช้มาแล้ว ก็เดี๋ยวจะเปิดให้ดู เดี๋ยวตอนเปิดเอ่อมันก็จะฟู่มานิดนึงเนื่องจากว่ามันต้องไล่อากาศนะครับ เดี๋ยวผมย้ายไปโหมด Eco นะเป็น Eco อันนี้เริ่มทำงานแล้ว เดี๋ยวไปดูกระแสไฟกันกระแสไฟที่มันกินนะนะว่ามันกินเท่าไหร่ เออเหมือนมันจะตัวหนังสือมันจะกลับข้างนะ เอ่อตอนนี้ พัดลมผมผมบอกให้ก็ได้ พัดลมมันเริ่มทำงานแล้ว แล้วก็ได้ยินเสียงคอมข้างล่างเริ่มทำงานแล้วนะ กินอยู่ยี่สิบแอมป์ แล้วก็จะไล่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 ขึ้นมา ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด อ๋อตอนนี้ น่าจะสามสิบแล้ว อ่าสามสิบแล้ว แล้วก็เพิ่มไปก่อน ช่วงนี้ มันจะไล่ทำความเย็น ส่วนข้างบนเนี่ยเปิดโหมด Eco ไว้นะตอนนี้ประตูรถยังไม่ได้ปิด ครับมันก็จะวิ่งอยู่ประมาณนี้แหละ พลังงานที่กินก็คือประมาณสี่ร้อย ห้าสิบ สี่ร้อยห้าสิบวัตต์ สี่ร้อยห้าสิบวัตต์ก็ ก็อยู่ประมาณ หกพัน พี ที ยู แล้วตอนนี้นะ ถ้าแอร์ หกพัน มาวิ่งน่าจะเป็น สูงกว่านี้ ห้าสิบหกสิบ แอมป์นู่นแหละ อันนี้จะกินเท่ากับแอร์ที่ผมใช้อยู่ก่อนหน้านี้คือ สองพันสี่ร้อย บี ที ยู อ่ะ จะกินอยู่ประมาณสัก สามร้อยห้าสิบ สี่ร้อยเนี่ยแหละ ไม่ได้ใช้อุปกรณ์อื่นเลยนะ ไม่มีเฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์อื่น อ่าจริงๆตัวนี้ต้องกลับกล้องนะมันถึงจะเห็นว่าเป็นตัวเลขอะไรพอดี ดูโต๊ะจะไปก่อนแล้วกัน น่าจะพอกะกะออกได้นะเล่าให้ฟังแล้ว ตอนนี้อยู่ สามสิบเจ็ด เอ่อจุดสี่แอมป์ อุณหภูมิเย็นออกมาแล้วนะ ตอนนี้ข้างบนเนี่ย เพราะว่าเอ่อมัน มันไม่ร้อนมากแล้วตอนนี้ผมทำคลิปนี้อยู่ประมาณสักห้าหกโมงแล้ว ตัวรถก็ไม่ได้ร้อนอะไรนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนดีกว่า อ่ะโอเคครับ ตอนนี้มันเริ่ม ทำอุณหภูมิแล้วนะ ไม่รู้กล้องจะเห็นหรือเปล่า เดี๋ยวผมโฟกัสให้ ลดแสงหน่อย อ่ะ เห็นละ ก็ ยี่สิบห้า องศาครับ เป็นระบบ eco พัดลมเบอร์หนึ่ง พัดลมเบอร์หนึ่งนะ ไปลองอีกทีหนึ่งจะเห็นไหม อ่า เป็น ยี่สิบห้า องศา แล้วก็พัดลมเบอร์หนึ่ง เราสามารถปรับ eco เนี่ยเร่งพัดลมไปเลย อ่าแอมก็ยังอยู่ใกล้เคียงใกล้เคียงของเดิมนะ สี่สิบ แอมป์ประมาณ สามสิบเก้า สี่สิบนี่แหละ แต่นี่แรงมากเลยนุ่มแรงมากเลยนะ ส่วนสวิงก็จะเป็นลักษณะนี้ ยกขึ้นยกลงนี่นะ ประมาณนี้ พอดีตัวนะ ผมว่าถ้าอยู่ตรงตำแหน่งเนี้ย ใครอยู่ข้างหน้าก็หนาวหน่อย ใครอยู่ ข้างใต้ก็อุ่นหน่อย แต่ก็เย็นสบายแน่นอนครับ พิสูจน์แล้ว ลองใช้งานมาแล้วครับ ประหยัดแบตดี คุณภาพมัน มันดีกว่าเอ่อต้องไปไปใช้พวก อินเวอร์เตอร์เปลี่ยนแปลงระบบก่อนจาก สิบสอง เป็น สองร้อยยี่สิบ แล้วมาผ่านคอมเพรสเซอร์ คือมันจะสูญเสียหลายต่อนะ เราเลือกแบบนี้เพื่อต้องการไม่ให้มันสูญเสียหลายๆ หลายๆขั้นตอน แล้วก็แบตเตอรี่เราไม่ต้องเก็บไว้ใส่อย่างอื่นเยอะ คือไม่ต้องหาแบตเตอรี่ที่มันใหญ่มากเกินไป เพราะว่ามันไม่ได้ไม่ได้ผ่านขั้นตอนการสูญเสียมาเลย นะครับ ก็ไม่ได้มี burn ทิ้งแบบ run เครื่องก็ทิ้งแอมไปเฉยๆอะไรเงี้ย อย่างนี้เราเปิดใช้มันก็เข้ามานี่เลย ลงมาต่ำอีกหน่อยหนึ่งให้มันดูชัดๆว่ามันสวิงขึ้นสวิงลงยังไง ลมเข้าไหมก็ไม่รู้ ครับก็ประมาณนี้ สำหรับ แอร์เดี๋ยวผมมีโหมด เทอร์โบก็คือมันจะเร่งพัดลมให้เต็มที่เลยนะ ส่วนอันนี้จะเป็นพัดลมเปล่าๆตัดคอมมาไปเลย นะครับเหลือแต่พัดลมเปล่าๆก็คือเป็น blower ธรรมดา ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น fix speed เอ่อ ให้ดูนะ fix speed ไกลไปไม่น่ามองเห็น ไม่เป็นไร อันนี้ fix speed ยี่สิบห้าโวลต์ พัดลมเบอร์สาม ส่วนตัวนี้จะเป็นเอ่อ บี พี นะครับเป็น automatic ลมก็จะวิ่งขึ้นวิ่งลงวิ่งขึ้นวิ่งลง ลมเป็นแบบลมทะเลลมโชยพรวดพลาดพรวดพลาดไล่ไปเรื่อย ครับส่วนโหมดที่ ชอบที่สุดก็คือตัวนี้แหละ Eco นี่แหละ เพราะว่ามันจะทำให้เราประหยัดแบตเตอรี่ สามารถอยู่ได้หนึ่งคืนแน่นอนครับชัวร์ ส่วนเทอร์โบสำหรับ กรณีที่เรากำลังจะเป็นลมอยู่แล้วขอแอร์หน่อยเรียกปุ๊บมาปั๊บเลย คอมเพรสเซอร์ก็ตื่นเลยทันทีเลยนะ ถ้าสมมุติว่าเราเรียกเทอร์โบอ่ะคอมเพรสเซอร์มันจะเริ่มทันทีเลยไม่รอเหมือนกับระบบอื่น ถ้าตัวฟังก์ชันอื่นคอมเพรสเซอร์จะรอรอแป๊บหนึ่งอ่ะแล้วค่อยๆเร่งค่อยๆเร่งค่อยๆเร่ง ส่วนถ้ากดเทอร์โบเนี่ยคอมเพรสเซอร์จะมาหลังจากที่เราเปิดฟังก์ชันนี้ประมาณสักอึดใจเดียวมันก็ปื๊ดมาเลย อ๋อเย็นเร็วทันใจนะครับแต่ว่ากินไฟน่าดู ก็ถ้าอยากประหยัดก็ ใช้โหมด ตัว Eco นะครับผมใช้โหมดนี้แหละคิดว่าน่าจะ จบแล้วสำหรับแอร์ตัวนี้ในการแคมปิ้งของผมนะ เป็นยังไง โอ้โหได้ยินเสียงสตาร์ทเลย เอ่อเป็นยังไงบ้าง เหมาะกับการลงทุนไหม เอ่อคิดว่าเหมาะสำหรับผมนะ เพราะแบตเตอรี่ผมทำไว้ขนาดเล็ก แล้วก็จะมีตัวเรื่องของพื้นที่ที่มีในรถ ตัวหัวจรวดมันไม่เยอะมากนะ ก็มีพื้นที่พอสำหรับ นอนพับเตียงมันก็จะไม่ชนอะไรนะครับไม่ได้ยื่นลงมาต่ำ แล้วก็ไม่ได้ยื่นออกมาหน้าเยอะเกินไปนะครับเดินเข้าไปก็ไม่ชน ก็สำหรับท่าน ท่านที่อยากจะติดตั้งนะครับเผื่อมี ความสามารถในการติดตั้งเองท่านมีความรู้ด้านการ แวกน้ำยาเติมน้ำยามีเครื่องมือแวคกัมมีตัวสายชาร์จ มีถังน้ำยานะครับท่านก็สามารถติดตั้งตัวนี้เองได้ทั้งหมดเลย หรือ จะไปจ้างช่างแอร์แอร์บ้านนะครับให้ช่างแอร์บ้านติดให้ก็ได้เพราะว่าวิธีการมันเหมือนกันเลยทุกประการ ครับ แค่เขามาจ้ำไฟ test ถ้าไม่มีก็คีบแบตเตอรี่ก่อนคีบแบตเตอรี่สองร้อยแอมป์อะไรเงี้ยหรือคีบแบตรถสตาร์ทเครื่อง test ก่อนก็ได้แล้วค่อยไปเอาแบตเตอรี่ สำรองสำหรับ camper ทั่วๆไปเราอะนะมาติดตั้งทีหลังก็ได้ เอ่อแต่ว่ากลางวันน่าจะสู้ไม่ไหวนะ จะทำให้มันกินไฟแบบไม่ตัดอะ ถ้ากลางคืนรับรองเลย เย็นสบายแน่นอน แล้วเจอกันคลิปหน้า